CGNTV.
สวัสดีครับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life ครับ รายการที่จะนำเราเรียนรู้พระคำของพระเจ้าไปด้วยกัน วันนี้ผมศาสนาจารย์ศาสวัต มูลสถานครับนำทุกท่านเข้าสู่พระวจนะของพระเจ้า จากพระธรรมอพยพบทที่ 38 ข้อ 1 ถึง 20 ในหัวข้อที่บอกว่ามองไปที่พระเจ้าครับ
อพยพ บทที่ 38 ข้อ 1 ถึง 20
เขาทำแท่นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวด้วยไม้กระถินเทศเป็นแท่นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ยาว 2.2 เมตร กว้าง 2.2 เมตร สูง 1.3 เมตร เขาทำเชิงงอนทั้งสี่มุมบนแท่นนั้นให้เป็นเนื้อเดียวกับแท่น เขาหุ้มแท่นด้วยทองสำริด เขาทำเครื่องใช้ทุกอย่างสำหรับแท่นนั้น คือหม้อ พลั่ว อ่าง สามง่าม และถาดรองไฟ เครื่องใช้ทุกชิ้นสำหรับแท่นนั้น เขาทำด้วยทองสำริด และเขาทำตะแกรงทองสำริดสำหรับแท่นนั้น ให้อยู่ใต้ขอบในรอบแท่นบูชา และให้ยื่นลงมาจนถึงประมาณกึ่งกลางของแท่น เขาหล่อห่วงสี่ห่วงติดที่มุมทั้งสี่ของตะแกรงสำหรับสอดไม้คาน เขาทำไม้คานด้วยไม้กระถินเทศสำหรับหาม และหุ้มด้วยทองสำริด เขาสอดไม้คานนั้นไว้ในห่วงข้างแท่นสำหรับหาม เขาทำแท่นนั้นด้วยไม้กระดานให้ข้างในกลวง เขาทำอ่างและฐานรองอ่างด้วยทองสำริดจากกระจกเงาของบรรดาผู้หญิงที่ปรนนิบัติณประตูเต็นท์นัดพบ และเขาสร้างลานพลับพลา โดยด้านใต้มีผ้าบังที่ทำด้วยผ้าป่าเนื้อดี ยาว 44 เมตร มีเสา 20 ต้นกับฐานทองสำริดรองรับเสา 20 ฐาน แต่ขอติดเสาและราวยึดเสานั้นทำด้วยเงิน ในทำนองเดียวกัน ด้านเหนือให้มีผ้าบัง ยาว 44 เมตร กับเสา 20 ต้น และฐานทองสำริด 20 ฐาน ขอและราวยึดเสานั้นทำด้วยเงิน ส่วนด้านตะวันตกมีผ้าบัง ยาว 22 เมตร กับเสา 10 ต้น และฐานรองรับเสา 10 ฐาน ขอและราวยึดเสาทำด้วยเงิน ด้านตะวันออกใช้ผ้ายาว 22 เมตร ผ้าบางด้านริมประตูข้างหนึ่ง ยาว 6.6 เมตร มีเสา 3 ต้น และฐานรองรับเสา 3 ฐาน และอีกข้างหนึ่งก็เหมือนกัน ริมประตูข้างนี้และข้างโน้น มีผ้าบางยาว 6.6 เมตร มีเสา 3 ต้นและฐานรองรับเสา 3 ฐาน ผ้าบางลานโดยรอบนั้นทำด้วยผ้าป่าเนื้อดี ฐานรองรับเสานั้นทำด้วยทองสำริด ส่วนขอติดเสาและราวยึดเสาเป็นเงิน และหัวเสานั้นหุ้มด้วยเงิน และเสาทุกต้นของลานมีราวยึดเสาทำด้วยเงิน ม่านบังตาที่ประตูเข้าลานนั้นปักด้วยฝีมือของช่างปักเป็นสีฟ้า สีม่วง สีแดงเข้ม และผ้าป่าเนื้อดี ยาว 9 เมตร สูง 2 เมตร เสมอกับผ้าบางลาน มีเสาสีต้นกับฐานรองรับเสาสีฐาน เป็นทองสำริด ขอติดเสาทำด้วยเงิน และส่วนที่หุ้มหัวเสากับราวยึดเสาเป็นเงิน หลักหมุดทุกตัวของพระพรา และของลานรอบพระพรานั้นทำด้วยทองสำริด
พระคำของพระเจ้าตอนนี้เนี่ยพระคัมภีร์พูดถึงเนื้อหาที่เป็นเรื่องของการเตรียมของสำหรับสถานนมัสการนะครับถ้าพูดถึงในเวลานั้นเนี่ยยังไม่มีพระวิหารนะครับยังเป็นสถานนมัสการเป็นเต็นท์ที่จะทำให้คนอิสราเอลเนี่ยได้มานมัสการพระเจ้านะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่ามันจะไม่มีแค่เต็นท์เปล่าๆนะครับจะไม่ได้มีแค่การกางเต็นท์ผ้าผืนหนึ่งแล้วก็ให้นมัสการเท่านั้นแต่มันยังมีส่วนประกอบอื่นๆที่สำคัญที่พระเจ้าได้บอกกับโมเสสแล้วโมเสสก็เอาทั้งหมดเนี่ยมาบอกให้กับคนคนหนึ่งที่พระเจ้ามอบหมายให้เพื่อเขาจะได้เป็นช่างแล้วก็ทำสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับสิ่งของเนี่ยมีเยอะมากนะครับแล้วก็เป็นสิ่งของที่ทำจาก เขาเรียกอะไรโลหะหรือสิ่งที่เป็นสิ่งที่มีราคาสูงเป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างยิ่งที่จะนำมาสำหรับใช้ในสถานนมัสการของพระเจ้าของแต่ละชิ้นเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับที่แสดงออกถึงความตั้งใจ การเชื่อฟังและก็การเอาใจใส่แล้วก็การถวายนะครับที่นำมาสู่การประดิษฐ์นำมาสู่การสร้างสิ่งเหล่านี้นะครับเพื่อถวายเกียรติให้กับพระเจ้า มีคำหนึ่งที่เราอ่านแล้วตอนนี้เราจะเห็นว่าพระคัมภีร์เนี่ยนะครับใช้คำว่าเขา นะครับเขาทำ เขาสร้างเขาประดิษฐ์ อะไรต่างๆเนี่ยนะครับจะใช้คำซ้ำๆอยู่หลายๆคำนะครับเขาคนนี้คือเบซาเลล เบซาเลลเป็นคนที่พระเจ้าบอกกับโมเสสว่าให้ไปตั้งคนนี้มาเพื่อที่จะประดิษฐ์สิ่งต่างๆที่พระเจ้าสั่งไว้ นะครับแต่เมื่อเราอ่านเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับในพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้นะครับพูดถึงว่าคนคนนี้เป็นคนทำสิ่งต่างๆเหล่านี้แต่ว่าก็คงไม่ใช่เขาคนเดียวที่เป็นคนที่ทำทั้งหมดเขาจะต้องมีเพื่อนร่วมงานนะครับเขาจะต้องมีทีมเพื่อให้งานแต่ละชิ้นเนี่ยออกมาแล้วก็สำเร็จอย่างดี คนคนนี้เขาทำอะไรบ้าง หน้าที่ของเขาคือคิด ออกแบบตรวจสอบมอบหมายจัดการดูแลโหฟังหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายแล้วก็รู้สึกหนักใจแทนเนาะ <laughs> นะครับ แล้วก็เป็นงานที่ต้องใช้สำหรับสถานนมัสการด้วยมันจะต้องออกมาสวยงามประณีตและก็เรียบร้อยถวายเกียรติให้กับพระเจ้า เขาทำเพื่ออะไร นะครับคำถามก็คือว่าเขาทำมันไปเพื่ออะไร นะครับคำตอบเพื่อพระวิหารของพระเจ้าหรือเพื่อสถานนมัสการของพระเจ้า เพื่อสถานนมัสการของพระองค์จะมีส่วนประกอบหรือจะมีสิ่งประกอบเหล่านี้ เพื่อความสวยงามเพื่อถวายพระเกียรติและพระสิริให้กับพระเจ้านะครับ สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากผู้ชายคนนี้นะครับก็คือว่าถ้าเราเป็นเขาคนนั้น นะครับ คนที่พระเจ้ามอบหมายงานเยอะแยะมากมายให้ทำเนี่ย เราจะจัดการอย่างไร เราจะทำอย่างไรดี นะครับนะเราจะรู้สึกยังไงดูเหมือนว่างานที่พระเจ้ามอบหมายให้เนี่ยมันเยอะแยะมากเลยนะครับต้องคิดต้องทำจัดการดูแลต้องตรวจสอบหลายสิ่งหลายอย่าง นะครับแต่ว่าเพราะเหตุใดเขาจึงสามารถทำได้ เนาะ เพราะเขาเห็นว่างานที่พระเจ้ามอบหมายให้นั้นมันเป็นสิ่งที่สำคัญ และนั่นคืองานของพระเจ้า นะครับเขามองไปที่พระสิริของพระเจ้าเขาเห็นว่าโอ้โหสร้างคันประทีปสร้างอ่างล้างมือสร้างแท่นบูชาสร้างอะไรต่างๆเนี่ยก็คือทำเพื่อความสมบูรณ์แบบของพระเจ้าเพราะเขามองไปที่พระเจ้า นะครับเมื่อพระเจ้าให้เรามอง งานของพระองค์สักอย่างหนึ่งเรามองไปที่ใคร เรามองไปที่ปัญหาหรือว่าเรามองมาที่ความจำกัดของตนเองหรือว่าเรามองไปที่อะไร นะครับแต่ผู้ชายคนนี้เขามองไปที่พระเจ้าและมีความตั้งใจว่าทุกชิ้นทุกงานที่เขาทำนั้นเขาทำเพื่อพระเจ้าเพราะฉะนั้นการมองของพระเจ้าการมองไปที่พระเจ้าจึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง นะครับถ้าพระเจ้ามอบหมายให้เราเป็นมัคคนายก ถ้าพระเจ้าให้เราเป็นผู้ปกครองหรือให้เราเป็นผู้รับใช้ผู้ที่จะรับผิดชอบงานของคริสตจักร เรามองไปที่ใคร นะครับเรามองไปที่ตัวเราเอง หรือเรามองไปที่พระเจ้า ผลลัพธ์มันจะออกมาแตกต่างกัน นะถ้าเรามองไปที่ตัวเราเราก็จะคิดถึงความจำกัดของตัวเราทำได้หรือทำไม่ได้เอ๊ะเราต้องร่วมงานกับคนนี้รู้สึกว่าเราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่ นะแต่ถ้าเรามองไปที่พระเจ้า เราจะเห็นว่า เอ้ยเราต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เราจะรับใช้พระเจ้าร่วมกันไม่มีปัญหาและอุปสรรคใดที่จะมาขวางกั้นไม่ให้เรารับใช้กับคนโน้นคนนี้สิ่งนั้นสิ่งนี้เพราะฉะนั้นถ้าเรามองไปที่พระเจ้าเหมือนกับที่ผู้ชายคนนี้ที่พระคัมภีร์ได้บันทึกถึงนะครับเขาจะทำที่ดีที่สุดเพื่อถวายเกียรติให้กับพระเจ้าพี่น้องครับไม่ว่าพระเจ้าจะใช้ให้เราทำอะไรหรือไม่ว่าเราจะเป็นใครในคริสตจักรและทำหน้าที่อะไรในคริสตจักรให้เรามองไปที่พระเจ้าครับ มองไปที่พระเจ้าและถวายเกียรติให้กับพระองค์เพื่อพระสิริของพระเจ้า อย่ามองมาที่ตัวเราเองหรืออย่ามองที่สถานการณ์รอบข้างเพราะมันมีความจำกัดแต่ถ้าเรามองที่พระเจ้า มันไม่มีความจำกัด เพราะว่าเราทำให้กับพระองค์ ขอพระสิริทั้งสิ้นเป็นของพระเจ้า ขอพระเกียรติทั้งสิ้นเป็นของพระองค์เหมือนกับผู้ชายคนนั้นที่ได้รับมอบหมายงานจากพระเจ้าให้เรามองไปที่พระเจ้า และกลับมาพบกันใหม่ครับกับรายการ Living Life รายการที่นำเราให้เข้มแข็งเติบโตและมองภารกิจของพระองค์เพื่อทำให้เรา สำแดงพระคุณความรักของพระเจ้าไปสู่คนอีกมากมายด้วยกัน ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ สาธุการข้าแต่พระเจ้าที่บิดาขอฤทธิเดชของพระองค์เจ้าปกคลุมเหนือเราทั้งหลายขอให้เรามองไปที่พระองค์เมื่อเราจะรับใช้พระองค์ขอให้เรามองไปที่พระองค์เมื่อเราจะทำภารกิจของพระองค์และขอพระเกียรติของพระองค์ จะ นำมาซึ่งการ ประกาศพระนามของพระองค์อย่างเกิดผลท่ามกลางการรับใช้ของเราทั้งหลายที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันที่มีสติปัญญาในการจัดการต่างๆขอพระเจ้าทรงโปรดนำทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเป็นขอให้ใช้เพื่อถวายเกียรติให้กับพระองค์ จากสุดจิตสุดใจของเราทั้งหลายอธิษฐานทูลขอทุกอย่างนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ดูรายการของเราแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามได้ทั้ง YouTube Facebook นะครับของ CGN TV ไทยและก็ท่านได้รับพระพรอะไรจากรายการของเราสามารถแบ่งปันในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้นะครับขอพระเจ้าอวยพรทุกคนครับ